ป้าพี่น้องสาวสอนพาเลาะพาพี่น้องเลาะอยู่ตลาดกลางดง อื้อจักเอียนจักเห็ดเพาะ เห็ดขม
เห็ดเพาะค่ะ350
เห็ดละโงก พุ่นน่ะ ป้าดนี่ล่ะกลางดงแท้พุ่นน่ะหน่อไม้ มีแต่ของป่าจ้าพี่น้องมีแต่ของป่าเลย พุ่นนี่ หน่อไม้ สาวสอนพาพี่น้องรออยู่ตลาดกลางดงไอ อำเภอวังสามหมอเด้อจ้าพี่น้องบ้าน อีหลอกอื้อ อีหลอกข้าวโพดหยังนี่แม่
ถุงละเศร้าข้าวโพดข้าวเหนียวอมชมพูจ้า
โอ้ยแซ่บอยู่อมชมพู
จ้าในมันแพง
ถุงละจักบาท
20 บาทจ้า
สาวสอนพระรอซื้อข้าวโพดกัน แม่เพิ่นเอิ้นว่าตลาดกลางดงอิหยังนี่แม่
ตลาดกลางดงที่ซื้อแม่จ้า
ตลาดกลางดงอำเภอวังสามหมอฮะบ่บ้านหยังนี่
จ้าจ้าจ้า อันบ้านแลสมสวัสดิ์จ้า
บ้านแลสมสวัสดิ์เด้อจ้าพี่น้องสาวสอนพาพี่น้องรออยู่ตลาดกลางดงบ้านแลสมสวัสดิ์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี
จ้า
เบิ่งเห็ดเพาะบื้อ เป็นตะมันเป็นตะสะอ่อนเด้
จ้า
เห็ดเพาะโลละ350 บาทอันเดียวกันบ่นี่แม่ทั้งห้าน่ะ
จ้าอันเดียวกันจ้า
เบิ่งหน่อไม้ไร่บัดนี้ถุงละจักบาทนี่แม่หน่อไม้ไร่นี่
หน่อไม้ไรถุงละ50จ้า
อันนี้ใส่ถุงแม่ แม่ค่ะ
จ้าพี่ป้า
แล้วสิพาเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆจ้าพี่น้องมีหลายร้านเด้
จ้า
เห็ดมีหลายร้านแฮงพุ่น พุ่น ผู้ใดสนใจหนานี่หนาของป่าออกมาเบิ่งได้เด้อจ้าพี่น้อง ออกมาเบิ่งได้นี่เห็ดเพาะ เบิ่ง อีหลอกก็ใหม่ๆเลย ครบจบอยู่หม่องเดียวจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่
แกงแค่น้ำมันได้หลายตัวแม่
อื้อ
เงี้ยหวานได้จ้าเงี้ยหวานได้จ้า
พูดน่ะ อันนี้เห็ดหนางัว
เห็ดหนังว่าจ้า 50 บาทได้จ้า
เห็ดทาน
เห็ดหนังว่าเห็ดทานจ้า
เห็ดทานเห็ดหนางัว
จ้า
อันนี้เห็ดเพิงจ้าพี่น้อง เห็ดเพิงขมเนาะ
เห็ดเผิงขมค่ะ50 บาทจ้า
จานละจักบาทแม่ 50 บาทคือกันมีแต่ดอกงามๆเบิ่งนี่
50 บาท
พริก มีสุอย่างสุอย่างเลย พุ่น อันนี้เห็ดตะไคร้ เขียด เขียดน้อยก็มีจ้าแต่เขียดน้อยก็มี ปื๊ดอีหลอกแม่ งามคักอื้อโถ่ เบิ่งนี่ อีหลอกกำใหญ่ๆนี่กำละ10 บาทเด้อจ้าพี่น้องเขาเจ้าขายกำละ10 บาท เท่านั้นเลย โอ้ยหน่อไม้แม่คือขาวงามคักแท้เบิ่งนี่
ใจค่ะ
ถุงละ 40จ้า
ป๊า ด ถุงละ40 บาทไผ่เซ่ ได้หลายแฮงได้หลายคัก อื้ออันนั้นเห็ดกระด้าง
เห็ดกระด้างค่ะ20 บาท 3 ถุง50 ไปเลยจ้า
เห็ดกระด้างถุงละ 20 บาทจ้าพี่น้องเบิ่งพุ่นอดต้นเอ็นเตียนอยู่ปิ้งอึ่ง อึ่งปิ้งจ้าพี่น้องอึ่งตากแห้ง เขาเจ้าเสียบใส่ไม้อึ่ง ตื้อพุ่น แม่นหมดเด้ ปลาแห้งปลาย่างมีหมดจ้าพี่น้อง เห็ดเพาะ ล้างไว้ให้พร้อมเรียบร้อยเลย อันนี้บ่ทันได้ล้างเห็ดเพาะอันนี้เห็ดขมจ้าคือต้มไว้เรียบร้อยแล้ว เห็ดขมอันนี้เป็นหนัง หนังวัวหนังเค็ม หนังวัวป้าดสาวสอนพาเราสะออนตานี่แหละจ้าพี่น้องมึงเนี่ยหอยอ่อนต้นเอ็นเตียนอยู่อึ่ง อึ่งเขียดอีโมงมีหมดเด้อจ้าพุ่น เพิ่นเฮ็ดไว้เสียบใส่ไม้ใส่ไม้ไว้ พุ่นทางพุ่นก็เห็ด เห็ดกระด้าง อึ่งอันนี้อึ่งเป็น หนังงัวหนังควาย อันนั้นมันหยังนั่นเอ้ย ปลาไหล ปลาไหลปลาเอียนเด้อ ปลาไหลปลาเอียนจับยากแท้ติ หมื่น พูนทางพุ่นไปซื้อหยังขนมกล้วย อื้อสนุกเอาเงินล้านนี่ขายถูกหม้องคัก ขนมกล้วย
จ้า
อื้อพุ่นน่ะปลาจ้าพี่น้อง พิกัดที่พามาเด้อ ผู้ใดแวะมาก็ มาจอดได้เด้อจ้าพี่น้อง จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องหัวไหวก็มี หัวไหว
เมื่อนั้นเพิ่นก็ได้โล
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในคลิปหน้าจะได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า